หลวงพ่อดำ วัดเขาเจดีย์ ช่องแสมสาร พระพุทธปฏิมากรศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้านของชาวประมงช่องแสมสาร นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวแสมสาร จะมาสักการะเพื่อขอพรให้คุ้มครองรักษาให้ปลอดภัย และได้โชคลาภ หลวงพ่อดำ วัดเขาเจดีย์ ช่องแสมสาร หรือพระสัมพุทธมหามุนีศรีคุณาสุภนิมิตร เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิสูง ห้า เมตร ประดิษฐานในพระวิหารวัดเขาเจดีย์ ตำบลแสมสาร อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี มีรูปใบหน้าอิ่มเอิบ ดวงตาทอดต่ำลงแผ่เมตตาให้กับผู้คนที่เดินทางมา กราบไหว้ นับเป็นพระพุทธปฏิมากรศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่ง ซึ่งชาวประมงฝั่งตะวันออกเลื่อมใสศรัทธา ทุกครั้งที่ต้องออกทะเลเพื่อหาปลา ก็มักจะมาสักการะ และขอพรเพื่อให้มีโชคลาภ ออกทะเลหาปลาได้จำนวนมาก และกลับจากทะเลโดยสวัสดิภาพ
อ่า นี่ค่ะ เดี๋ยวเรา ขึ้นไปวิหารหลวงพ่อดำ ตอนนี้เราอยู่ ช่องแสมสาร เรามาพักอยู่ที่ บ้านกะลาสี ช่องแสมสาร สัตหีบ ชลบุรี เดี๋ยวเดินขึ้นไป สักการะ ที่วิหารหลวงพ่อดำกันค่ะ มาถึงแล้ว เดิน จากที่พักมาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตร สองร้อยเมตร จะเดินขึ้นเนินมา นี่ แน่เจอใคร หลวงพ่อดำ เขาเจดีย์ ตำบลแสมสาร อำเภอสัตหีบ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน แล้วแล้วหลวงพ่อดำเขามีความสำคัญกับคนที่นี่ยังไงอะคะ
หลวงพ่อดำหลวงพ่อเรือที่พระป่าหลวงพ่อดำเองจริงๆแล้ว ถามว่ามีความสำคัญกับที่นี่ไหมจริงๆแล้วไม่ไม่อ่ะถ้าเกิดหนูอยากจะรู้นะถ้าเกิดจะให้เล่าให้ฟังก็ได้แต่ว่านะมันมีประวัติอยู่ป้ายสีน้ำเงิน
เออ แต่หนูอยากให้ลุงเล่าให้ฟังหนูขี้เกียจอ่าน
<laughs> ลุงก็จะพูดนี่ไง
<laughs>
เออ ก็คือมีพระท่านท่านท่านก็นั่งฌานเหมือนกันมีนิมิตขึ้นมาว่ามีเทวดามาบอกให้มาสร้างพระพุทธรูปไว้ไว้ข้างเจดีย์เก่าแก่ข้างทะเล
อ่า อืมอืม
ท่านก็ไม่รู้นะว่าอยู่ตรงไหนท่านก็เดินมาจากโน่นแหละสุพรรณบุรีเดินธุดงค์มาก็นั่งมานั่งมาเรื่อยๆตามชายทะเลอย่างเงี้ย
อืม อืม อ
ก็หาว่าตรงไหนืมีเจดีย์ตรงไหนที่เหมือนนิมิตเอาไว้เหมือนนั่นก็เลยเดินมาหลายเดือนก็มาปักกลดมาเรื่อยจะมาอยู่อยู่ที่นี่ก็มา
ม ค่ะ
มาเห็นมันก็เหมือนตรงกับนิมิตของท่านท่านก็ไปชวนชาวบ้านสมัยก่อนจะเป็นชาวประมง
อืม
มีไม่กี่หลังคาเรือนหรอกอยู่กันท่านก็ไปเชิญชวนไปช่วยกันมาเอาบุญกันหาบหาบหาบปูนหาบหินขึ้นมาแต่ก่อนไม่มีถนน
อืมอืม อืม เออเออ
แต่ก่อนเป็นเขาเลยครับต้นนี้เป็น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 
ใช่เออ
slope ลงไปเป็นเขาเป็นเป็นป่าหมดเลยต้องเจาะรูขึ้นมา
เออ
เจาะรูขึ้นมาแบบเหมือนทางคนเดินอะธรรมดาไปหาของป่าอะไรเงี้ยเดินขึ้นมา
เออ เออ อ๋อโอ้โห
เจดีย์ก็ไม่ใช่องค์นี้นะเจดีย์องค์นี้สร้างใหม่
แสดงว่าองค์องค์นี้คือสร้างครอบ
องค์เดิม ใช่องค์เดิมมันเล็กๆไม่ได้ใหญ่
องค์เดิม
องค์เท่ากับองค์ที่อยู่ที่น้ำตกอ่า น้ำตกที่ระยองเอ่อที่จันทบุรีอ่ะเคย
คิชกูฏเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำตกอะไรน้ำตกผิว
ตกผิวโอ
เคยขึ้นไปไหม้
ใช่ใช่หนูเคยไป
มันจะเป็นองค์อย่างนั้นเลยน้ำตกผิวจะมีองค์หนึ่งที่รัชกาลที่ห้าเนี่ยท่านสร้างให้สนมท่านอ่ะ
อ๋อ
อ่าจะเป็นเหมือนกันเลยองค์เท่านั้นแหละ ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่มากผมก็ทานอยู่แต่องค์เนี้ยมันโดนฟ้าผ่า
อ๋อ ว้าว
หมายถึงมันอยู่บนเขานะ
ใช่
เวลาลมแรงหรืออะไรเงี้ยมันก็รอฟ้ามันก็ฟ้าผ่า
มันก็ล่อฟ้าเออ
มันก็มันก็ปี
อ่า
มันก็ปีทีนี้กรมศิลปากรก็เลยมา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 ดูแล้วก็เขาก็ขึ้นทะเบียนเป็นของกรมศิลปากรแล้วเขาก็มาเขาก็มาซ่อมเอง
อืมอืม แล้วเขาว่า
กรมกรมศิลป์
มีอายุกี่กี่ร้อยปีอะคะ
ประมาณสองร้อยห้าสิบปี
สองร้อยห้าสิบปี
องค์นั้นนะนะ
โอ้แต่ก็แสดงว่าตั้งแต่อยุธยาเนาะ
ก็อยู่ ก็อยู่ในรัชกาลที่ไม่ไม่ไม่น่าจะถึงอยู่น่าจะอยู่ที่อายุประมาณสัก
สองร้อยกว่าปี
ไม่อยู่ในกรุงรัตนโกสินทร์เรานี่ก็สองร้อยปีฮะ
อะไรอ ประมาณ
อืมก็อยู่ในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นนี่แหละ
เนอะ
อืมอยู่ประมาณตอนต้นต้น
ขอบคุณมากค่ะลุงขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ ครับผมครับ
กดไลค์ กดติดตาม ช่อง ล้วงลึกลี้ลับด้วยนะคะ